หลายคนอยากจะรู้วิธีทำข้าวขาหมูใช่ไหมคะ เพราะบางทีเราทานที่ร้านจานเดียวก็ไม่อิ่มนะคะ เราก็มาทำกินเองแบบจุกๆกันเลยค่ะ เรานำขาหมูที่เราซื้อมาเนี่ยนะคะ มาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็นำมาทอดในน้ำมันเดือดๆแบบนี้เลยค่ะ กลับด้านขาหมูด้วยนะคะ และระหว่างที่เราทอดขาหมูอยู่เนี่ยนะคะ เราก็มาเคี่ยวน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวไว้นะคะ เคี่ยวให้ละลายเข้ากันแล้วก็เติมน้ำค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่ใบเตยเพิ่มความหอม ใส่น้ำลงไปให้ท่วมขาหมูเลยนะคะ เอาขาหมูที่เราทอดไว้เนี่ยค่ะมาลงในน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วเราก็เตรียมเครื่องขาหมูค่ะ เป็นเครื่องพะโล้ที่เราหาซื้อได้นะคะ ตามร้านค้าทั่วไปค่ะ และเราก็เพิ่มเติมด้วยกระเทียมและก็รากผักชีนะคะ เพิ่มความหอมให้ขาหมูของเราค่ะ นี่ค่ะใส่ลงไปในผ้าขาวแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำลงไปใส่หม้อขาหมูที่เราต้มไว้ในน้ำเดือดๆนะคะ เพิ่มความหอมไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็มาดูเครื่องปรุงของขาหมูกันนะคะ สูตรนี้จะใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ ใส่พริกไทยนะคะ น้ำตาลทรายแล้วก็ผงนัวค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ต่อด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ เพิ่มเติมด้วยซอสหอยนางรมนะคะ ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ แค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ต้มทิ้งไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงหรือ 3 ชั่วโมงครึ่ง เราก็จะได้ขาหมูแสนอร่อยจ้า